สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศช่วงแรงๆ ถ่ายคลิปก่อน สุดยอดเลยครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ เวทีจะเสร็จแล้วครับ โอ้ งานนี้
สวัสดีค่ะพ่อการไทยโอ้ยมาเด้อคนอยู่อายเขา
คุณลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เขาละบ่
กินหมดมื้อ
จะบ่จงหุ่นดี
จอดไกลเซเว่นนั่นนี่เปลืองมาสั่น
แม่นฝากชีวิตไว้กับเซเว่น
ครับพี่น้องครับ
เซเว่นมันสิประหยัดที่เปลืองบ่
เดี๋ยวบอกว่า
เวทีเสร็จแล้วครับ
ยังปรับตัวบ่ทันได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลิกตีหนึ่งเด้อค่ะบ่ดึกค่ะ ตีหนึ่งเมื่อมันจังรถบ่ติด ขึ้นออกมาแต่
พ่อขึ้นนำบ่
การจะนำที่ไปตรงแสง ปวดขากันยังไปเลยหายปวดขาหรอบ่ พอกันใช่
ครับบ่ปวดปานใดครับผม
โอ้
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
ยังว่าลุงบอกซื้อยาอยู่ว่าสิไปซื้อเขาหัน กินแล้วมันสิหายเพิ่นว่า ก็สิหายความที่ว่า
วันนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนนำกันครับ
ผมมีแต่ยาปอกอย่างเดียวแล้ว
วันละสองร้อยเด้อคือนี่ ถ้าแม่นสองคณะมาร่วมกันอาจจะเป็นสามร้อยพุ่นล่ะ วันที่หกแม่นบ่ วันที่หกกินสากบ่
กินซ่าครับสาวน้อย
ไม่บ่ได้เมื่อ
สาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสอง
การหนักแล้ว แบก
พออายาอายาบ่
ฮะ
ผมมียา
พูดเนี่ย บักมานอนแหม
โอ้ นึกว่าพ่ออาการนะ
บ่ข่อยบ่เป็นหยังข่อยไอซื่อ
I love you.
เจอกันแน่นอนครับคุณ <coughs> มาครับ พร้อมแล้วครับ พร้อม พร้อมระเบิดความมันแล้วครับ
เลิกตีหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้พร้อมมามาเลยค่ะ มีวันอาทิตย์นอนได้หลายแล้วกัน บอลรู้ยังตั้งไง มาเบิง รู้ยังล้อมไง
เวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เหลือติดไฟ แล้วก็พร้อมจวดครับ โอ้ยแดดแดดแดด พวกนี้คือได้มาไกลแท้
ประมาณนี้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
สามสิบสองกิโล
สุดยอดเลย
ไอ้เพราะถ้าแม่นวันวันธรรมดาอย่ามาเสร็จ
อืม
ตี สามสิบสองกิโลเท่ากับหนึ่งร้อยโล
โอ้
มันติดแบบนวงเวียนใหญ่ค่ะ
อืม ถ้าไปกลางคืนบ่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ออก บอกกลางคืนมาเป็นอย่างที่นึงเลิกกับไปนอน
<coughs>
มื้อคืนก็มาแต่กาลเมืองกาญไปดูแสงสีเสียง
บ่ สนุก
ปวดขากับไปเด้
สนุกเที่ยวแล้ว
รู้เที่ยวแล้วเนาะเฒ่าแล้วอยากไปกับไปสันที
แม่น
เป็นจังไดตัวเฮาฮอดไสแล้ว
ได้ไปเรื่อยๆห้าร้อยใบกว่าใบแล้ว
เออเดี๋ยวสิอุดหนุนนำอยู่
ครับขอบคุณครับ
ชวนชวน ไอ้บ่าวเดชอยู่ อุดหนุน
ไปเด้อ ไปเด้อวันที่สิบเก้าหม้องเก่า
จ้าจ้าชวนเราอยู่ไปนำกันว่าบ้านเรางามงามมาเป็นตาอยู่ออนซ่อน
แม่น ไปกางเต็นท์นอนเลย
เนาะ
ไปอยู่จักสองสามมื้อโลด
แม่น น้องอุ๋งอิ๋งก็แสดงอยู่หั่นเฮาก็อยู่ก่อนมื้อนึงก็ได้บอกเล่า
<coughs> แม่น
ไปเตรียมงานอยู่พุ่นล่ะ โรงเรียนก็เขาพาจนมาโรงเรียน
แม่น
พอการใช้แล้วสิมาเฮ็ดบุญอยู่โรงเรียนนี่ประจำบ่อยเราฟัง เฮ็ดวันเกิดทุกปีของเรา
จังหน่อยมันอะไรเจ็บ
<coughs> โอ๊ย
ไปไอ
เฮ้ยกินยาผมเนี่ยเม็ดเดียวอยู่เลย
ยาหยัง
แล้วก็เสือ
ยาแก้แพ้
ครับ
ข้อยก็นอนตั่วเนาะ
แพ้ แพ้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวบอกที่ยาแก้แพ้แพ้อะไร
อืมที่พ่อแพ้หยังแพ้เขา
แพ้เขา
แพ้เขา
หรือแพ้ความรัก
เอ้ย น้องตาลเป็นจั่งใดซุมื้อนี้น้องตาล
ฮะ
แพ้น้องตาลเลยบ่
บ่บ่อยากเป็นคอนเทนต์เนี่ยสิมักอีหลี
<coughs> โอ้ย
แบบนี้
มักอีหลีก็สิเป็นหยัง
เขาสิมักเฮาบ่บัดนี้
มักตั่วเนาะ
พอดอกเป็นพ่อชื่อได
เสี่ยนนท์น่ะเด้
ก็พ่อนำได้เนาะ
คลิปนี้ฝากถึงน้องตาลนะครับ พร้อม พร้อมขอ พร้อมขอเลย
หา หาเงินก่อน
บ่ต้องหาขอซื่อซื่อแหม บ่ทันได้เอา
จองไปก่อน
จอง
มีแหวนยังหล่ะว่ามีสิถอดให้เดี๋ยวนี้ไปจำ
อันนี้แหวน
แม่
แหวนซื้อน้ำสร้างครับ
ว่านี่แหวนสร้างคือกันเหรอเนี่ย
อันนี้ก็แว่นสร้างนะเอาให้ยืมก่อน
ยืมก่อนก็นี่แหวนปลาหาหากินกินบ่บก
อันนี้มันเป็น
โอ้ยลมลมลม ครับพี่น้องครับ มามามา
เขาได้อยู่ดอกว่านะ
มามามา สุดยอด
เจ้าของอ่าน สวนยางพันกว่าไร่ อยู่อุบล
นี่ตัวนี้
หมดหมดอำเภอเป็นของเราหมด
ครับ
อำเภอใดไอ้นาย บอกสู่ฟังเนี่ย
บอกแล้วนะ
อำเภอน้ำคุณครับ
ฮะ
น้ำคุณ
น้ำคุณ
อย่าไปเด้อ
เป็นอย่างมันสิคุณ
น้ำคุณแหม
ชื่ออำเภอซื่อ
<coughs>
แต่น้ำบาดาลบ่แต่ก็บาดาล
มาด้านกับไซเร็ว
ๆมีดอกบ้านคอยบาดาล
อืม
มันเคยป้าปลามาที่
เขาประปาบ่ลง
เอา <coughs> อาดขยันเถอะวะ หาเมียซะ นี่เหรอบ่ อ้าว ยอดเลยครับคุณแม่
ผมนึกว่านอนแล้ว
ยอดเลย
นึกว่านึกนึกว่านอนเหรอค่ะ
บอบอรอดได้ยามทำงานตัวนี้โอ้
อ๋อจ้ะ
ยามทำงาน
ว่าปิดประตูนอนไล่สดแล้วมั้ง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง